สองคำนี้เรียกว่าอยู่คู่กันเลยนะครับ เพราะถ้าไม่มี Martech มาช่วยเราอาจจะเก็บ Data ยากนิดนึงนะครับ หรือมี Data แล้วเราอาจจะเอาไปวิเคราะห์เอาไปใช้ยากนิดนึง เพราะฉะนั้นสองคำนี้อยู่คู่กันแน่นอนครับ ต้องบอกว่าโจทย์ใหญ่ก่อนเนาะเวลาเราทำ Marketing เราก็อยากจะให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุดเนาะลงเงินน้อยผลตอบแทนเยอะ key ที่สำคัญเลยถ้าอยากทำได้คือเราต้องใช้ Data เป็นเนาะเราต้องรู้ยิง ad หาใคร ใครน่าจะซื้อของเราใช่ไหมส่วนลดเราควรให้ส่วนลดใครใช่ไหมแจกส่วนลดทุกคนขายหมูนะนะครับแต่ถ้าคนที่เขาเกือบอยากซื้อแล้วแต่เราไม่ไปกระตุ้นให้ส่วนลดเขานิดนึงเราก็อาจจะเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น key หลักๆเลยจริงๆมันเป็นเรื่องของการใช้ Data แต่ทีนี้การที่เราจะเก็บ Data ได้ดีนะครับมันก็จะมี Martech ต่างๆที่มาช่วยเราเนาะเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเอาข้อมูลไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นสองคำนี้รวมร่างกันนะครับ Data Martech ก็จะช่วยให้ทุกคนเนาะเอา Data ไปใช้ในธุรกิจของเราได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น เอาถ้าเอาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องบอกว่า Data ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ก็ต้องบอกว่ายากแค่ไหนเดี๋ยวพวกเราจบวันนี้ทำเป็นแน่นอนครับ ดุไหมไม่รู้สวยครับ <laughs> ผมการันตีได้ว่าทีมงานตั้งใจมากๆในการคัดสรรออกแบบหลักสูตรนี้มาให้ทุกคนครับ